ว่าเมื่อมีการยุบสภา นะครับ ท่านทั้งหลายก็จะมาร่วมกันทำงาน ด้วยกันนะครับ เพื่อรับใช้บ้านเมืองรับใช้พี่น้องประชาชนในพรรคภูมิใจไทยครับ
ว่าวันนี้เนี่ยยังมีศิลปะอาชาอยู่แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ของชาติไทยพัฒนาก็ยังดำเนินกิจกรรมของพรรคอยู่นะครับไม่ได้ทิ้งไปไหนนะครับ เดี๋ยวถึงเวลานะครับพอยุบสภาแล้วนะครับก็จะได้เห็นถึงความชัดเจนอย่างที่ท่านนายกกล่าวแต่ว่าการทำงานนั้นแน่นอนเราอยากจะทำงานให้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นในจังหวัดนครปฐมจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดสุพรรณบุรีให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเวลาเกิดปัญหาอย่างเช่นทุกวันนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นในนครปฐมและจังหวัดสุพรรณบุรีเองเนี่ยเกิดสถานการณ์น้ำท่วมอย่างหนักหนานะครับแล้วก็คงจะอยู่ต่อไปอีกนานดังนั้นเนี่ยการได้รับการสนับสนุนนะครับจาก กระทรวงหน่วยงานของรัฐต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนผมคิดว่าก็จะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ พรรคชาติไทยพัฒนานั้นนะครับพ่อบรรหารเองก็รับไม้ต่อมาจากราชครูนะครับแล้วก็การที่จริงๆเมื่อสักครู่ที่ผมเรียนไปว่าศิลปะอาชาก็ยังอยู่คู่กับชาติไทยพัฒนาอยู่และที่สำคัญเนี่ยการที่เรามีการตัดสินใจดำเนินการทางการเมืองแบบนี้ผมคิดว่าก็เป็นการรักษามรดกของผมเองไว้ด้วยนะครับ